มื้อนี้ก็เป็นมื้อใส่บาตรพี่น้อง ตักบาตรหยาดน้ำ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย งานก็ถือว่าลุล่วงไปด้วยดีพี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกินก็ได้กินอิ่มกินเต็มเนาะพี่น้อง แขกมาในงานก็ได้กินหมดผู้คนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนสวยๆ พี่น้องเอ้ย เงียบ เงียบแหน่จักหน่อย หลังจากนี้ก็มีแต่เก็บโต๊ะเก็บตั่งเก็บพื้นที่ เคลียร์พื้นที่พี่น้องเอ้ย ฮกแฮงพู้น ขยะ พวกผักพวกหมี่ยังเหลือหลายพี่น้องเอ้ย ก็สิได้มาหาเก็บทำความสะอาดกันต่อพี่น้อง
มื้อเช้านี่เฮานอน พ่อเขาปวดขี้ ก็เลยลุกมาเลย มันสั่น โอ้ย ยังบ่ทันตื่นซั่นน่ะ โอ้ย บางเทื่อนะ แบบว่ามันนั่งเฝ้า
เก็บถ้วยเก็บบ่วงไปล้างพี่น้องเอ้ย บาดนี้
มันบ่อยากปลุกมันเด้ มันก็นั่งเฝ้าแหละ
ก็สิได้ขนกองบุญลงต่อพี่น้องเอ้ย ขนกองบุญลงไปอัน ขนกองบุญลงไปอันวัดพี่น้องเอ้ย กองบุญสี่กอง เฮ็ดน้ำอบน้ำหอมพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไว้ยังร้อยนี่ เฮ็ดไว้ยังค่ะ
สบายดีป่าลุง เฮ็ดลงวัดเพิ่นว่าไป
เออ บ่อนปักธุงนะบ่
ปักธุง
เฮ็ดไปแล้วเทื่อหนึ่ง น้องจักจันเทถิ่มพี่น้อง ผู้หนึ่งเฮ็ดไว้ ผู้หนึ่งเทถิ่ม
แล้วก็ขีดเลขมีอยู่
เบิ่งเลขนำแม่เด้อ เบิ่งเลขมาก่อน
เอามา
เบิ่งเอาเลขท้ายมันเลย
มีหลาย สี่กองบุญ
ไปซื้อมาถูกตายเลย
โคนไปใช่
นี่ตัวเดียวเลย หักออกซ้ายเลยซองนะ และใส่ตัวข้างหน้ามันหนึ่งหักออกซอง
คนออกนะแม่
หุ่นนะ มวย เฮ้ย เขาจะได้หุ่นตัวนี้เด้ วะ
เนี่ยออกตุ้ย เขาสิคนกองบุญออก
คนลง
ตู้นะ ตู้อันตรายดิ เอาอันนั้นลง เอาแม่ลง
สิไปค้างพุงค้างพิงตอนใดเดี๋ยวนี้สู
เขายังเห็นน้ำหอมอยู่ปู่ จะปูเปิ่มปามปามพี่น้องเอ้ย
อืม
จากอันใดเป็นอันใด
ไปนั่งเห็นแล้วสปากิเล็ก
เอาไปให้เขาแล้ว
ให้ไป
ให้ปะกงมา
ทางผีจะใกล้ก็พันหมู
อยู่ใช้เกิดบาง
น้ำปะกงมาแล้ว
สาวกินปลาเลยสิ
กินแล้ว
แล้วมันจะเลิกงานต้องตามได้
<laughs>
โอ้ วันวันรีบไปเด้อเด้อวัน
ขอบใจปู่ปู่ย่าย่าบ้านหลังสีเขียวพี่น้อง มาจนแล้วงานพี่น้องเอ้ย เออ ข้าวปุ้นกะเหลือพี่น้อง เครื่องยำกะเหลือกะหมูยอแล้วกะเห็ดตีนไก่พี่น้องเอ้ย
เป็นน้ำยำบ่
น้ำยำหมดบ่ปู่ เออ มีแต่สิได้ตำกินนั่นแหละ เห็นน้ำยำบ่เป็น
โอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวหวดหวด
แล้วย่างไปหลังบ้าน
ตีหัวกันหรอ ตั้งก่อนตั้งก่อน มันจะรถอยู่เด้
บ่ได้ตอบได้ มาเป็นแบบเอามาประกอบ มีทางมาประกอบ
ประกอบกระติกอันตีเหล็กตะปูข้างใน
ดิฉันอยู่ว่าซัพพอร์ตของป้า
นางมาใส่ตู้เย็นเถอะนะปะ เพื่อนเราบ่ไป เมื่อไป
เอา ออกเมิดบาดนี้
มันหนักโพด
ช่องเด้อ
อ้าว
ช่องหนึ่งช่องผิดเด้อ
มันคิดจะไม่แล้วนะ อันนั้นนะ
เออ แม่กำลัง
นัดนะ โอ้ย โย
ตากกระเบือเลย เอ้ย ตากกระเบือนี่
โอ้
แต่บานแล้วแม่ไปเอา
อาสิโยนนะ เบิ่งมันส่ง
ไปหาล้างหม้อก่อน
มาเบิ่งถูก ป้าไปเบิ่ง
มันเสกเลยจะแล้วก็ลุก
โตแล้วลง เออไปนั่งไป
โตดัน เออ โตยก
ม่วนนี่ไปยิบแหละครับ เมี้ยนเองดอกแถวมื้อนี้
เมี้ยนมาป้า
เมี้ยนโลดลูก เมี้ยนโลด
จนบ่ได้มีเวลาฮอดถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ มื้อวานนี้กับมื้อนี้พี่น้อง ก็เฮาก็ลืมบอกลืมมันเว้าเนาะพี่น้องว่า เงินในกองบุญนี่ก็มีผู้ใหญ่ใจดีหลายคนพี่น้องเอ้ย ซอยกันเข้ามาเนาะ ว่าสิเป็นพี่ๆ น้องๆ ทางเมืองไทยเนาะพี่น้อง ทางอันฝั่งไทยแหละเนาะ FC หลายผู้หลายคนก็ฝากมาผู้ละ 500 ผู้ละ 1,000 พี่น้องเอ้ย ก็กราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะ แล้วก็มีแม่วันพี่น้องเอ้ย 1,000 เฮ็ดร่วมในกองบุญพี่น้อง แม่วัน แล้วก็อีกแม่ผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ย แม่นันทา พ่อคมมาดิษ คันเฮาสิจื่อบ่ผิดเนาะพี่น้อง เฮาก็จำผิดๆ ถูกๆ ก็ขอโทษขออภัยนำเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ซอยกันเข้ามาทำบุญพี่น้องเอ้ย กราบขอบพระคุณทุกๆ คนหลายๆ เด้อ
ขอไปนั่งบ่ ฮะ แห่เคยบ่
ป้าอยากได้มือใส่ ไปใส่
หยอดตาก็เฮ็ดเวียกแล้วพู้นแหล้ว ก็จังหยอดก็คือเก่าหั้นแหล้ว แล้วบ่อยากจังสิไปหาหมอ
บ่ถูกแล้ว ของสิใส่อันนี้ ใส่อัน
พังทุ่ง
ใส่พังทุ่ง
เออ เอาซองมา
เจ้าเนี่ยก็ต้องขอเอา
บ่ บอกมันว่าได้ เอาใส่ได้สิไปกวาด
บอกเขาบอกมันเจ้า ไอ้นั่นก็เรื่องของเขาไป
เอาลงอันจัด อันเอาลงไปทางทุ่งนะหยานี่ เออ
อันหายเอาน้ำนั่น
บ่ น้ำ เอาน้ำตัวบ่อันแกะโลด
ไปเอาออกไปถ่ายเนาะ
เอาขี้เหนียวนั่นแล้ว
หยัง
แล้วก็ข่อยเอาให้เจ้า เจ้าบัดไปเมี้ยนใส่สนาม ข่อยเอาให้เจ้าแห้งแล้ว
เกี่ยวขวดไปใส่
มาในคนเจ้าโทรทัศน์มาตั้งอยู่นี่
อย่าเผาเห็ดต้นนั้นนะต้นโทรทัศน์นะอย่าเผาขีด
สามมือจักได้ตั้งบ่ได้ตั้งดอกมันยังบ่แล้ว
แล้วเมื่อนี้ก็แล้วขวดไปเลยเมื่อนี้
ล้างถ้วยล้างจานพี่น้องเอ้ยเก็บกวาดไว้
มัน เหลือเติมได้
เป็นยังเนาะ
ไปเลยมาอยู่แล้ว เด็กๆเขาพัดเข้ามาเด็ก
ตัวใดอัน หมอผูเลย
ๆตัวได้ห้องไม่ขาวแม่นะ
หึ
ตัวได้หมอนขาวแม่
จากเด็กเอามาเตะในเพื่อนปูแบกกับเพื่อนนั่นปูบอยแต่ว่าหมอใหญ่นี่
เงินมันตีฟ้าสี่
หมอในเพื่อนนั่นซองหมอนะเฮ้ย ตัวใหญ่กับตัวกลาง
แม่ที่นี่พาอยู่หมอหนึ่ง
ของปูบอยน่ะบ่แม่นตัวทางหลังเธอนั่นตัวทางหลังเธอนั่นกับตัวนี้ พี่ เออ
เขาไม่ขาวแม่นะบ้างหรือว่า
เออที่แม่น
แกงง่วงมันจะปิดนะเนี่ย
อืม บ่แม่นอยู่ในผู้บ่
นายมาเบิ่งก็ของเองอันมันอันหนึงอันน้อยอันหนึงอันใหญ่ไป
นะของปูนะเฮาจือมันมีขีดอันนั้นอันนั้นให้มันอยู่ไม่ได้เลยค่ะ ขีดดำๆคือเฮาล้างหม้อบ่หมดหั้นนะ
เขาไปทาแม่นะไงมาตบมือน่ะเด้แกง
บ่แม่นอยู่ในบ่คือจังได
ตัวนี้มีแต่เฮ็ดน้ำคุ
ใช้หาแบบนี้
พอแล้วพี่น้องน้องมวยก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงนี้ไปหาล้างถ้วยล้างบัวแล้วพี่น้องเอ้ยขอบใจกับ กำลังใจทุกๆคนนะพี่น้องน้องมวยก็ว่าผิดเว้าถือจะได้ก็พอกันคลิปต่อไปสบายดี